สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ดพอดแคสต์ สลายก๊วนธรรมนัส ประยุทธ์ สามปอ สำเนียกให้เห็นว่ารวมกันเราอยู่ แยกกันก็ตายหมู่ คำพูดลอยลมออกมาจากปากของพี่ใหญ่ หรือบิ๊กป้อม พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ให้ได้ยินก่อนหน้านี้ ทำนองว่าเสียงของพรรคเศรษฐกิจไทยยังเป็นพรรคร่วมรัฐบาล และหากมีคนที่ไม่ยกมือหนุนรัฐบาล หรือบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก็เพียงร้อยเอกธรรมนัสที่นำทีมแยกตัวออกไปจากพรรคพลังประชารัฐเท่านั้น คำพูดดังกล่าวของพลเอกประวิตร ซึ่งอีกในฐานะคือพี่ใหญ่ในกลุ่มสามปอ อันประกอบด้วยพลเอกประยุทธ์ และอีกคนคือพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย โดยความเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาได้เคลื่อนไหวออกโรงเอง นั่นคือประสานนัดหมายบรรดาพรรคร่วมรัฐบาลที่มีรัฐมนตรีร่วมอยู่ในรัฐบาล คือนอกเหนือพลังประชารัฐแล้วก็มีพรรคภูมิใจไทย พรรคประชาธิปัตย์ พรรคชาติไทยพัฒนา มีการนัดรับประทานอาหารค่ำที่สโมสรราชพฤกษ์ ถนนวิภาวดีรังสิต ค่ำวันที่ แปด มีนาคมที่ผ่านมา บรรยากาศโดยรวมถือว่าชื่นมื่น เพราะในวันดังกล่าวหารือระดับหัวหน้าพรรคกับเลขาธิการพรรคเป็นหลัก แต่ที่ต้องจับตาคืองานนี้มีพลเอกอนุพงษ์ เข้าร่วมด้วย ความหมายคืองานนี้เป็นการคุยกันระหว่างสามปอกับแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลมองอีกมุมก็สะท้อนให้เห็นภาพความเหนียวแน่นของกลุ่มพี่น้องสามปอ เป็นการสำเนียกให้เห็นว่ารวมกันเราอยู่ แยกกันก็ตายหมู่ อะไรประมาณนั้น เนื่องจากก่อนหน้านี้ปรากฏภาพความขัดแย้งหมางใจระหว่างพลเอกประยุทธ์กับพลเอกอนุพงษ์ กับพลเอกประวิตร โดยมีร้อยเอกธรรมนัสที่เคยเป็นเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐมาเกี่ยวข้อง แต่ภาพที่เห็นและรายงานข่าวความเคลื่อนไหวในเวลาต่อมากลายเป็นภาพความเหนียวแน่น จับมือเคลียร์ปัญหา เริ่มจากสามปอ เปิดอกเคลียร์ใจเรียบร้อย ที่มูลนิธิป่ารอยต่อ ก่อนพบหารือวงดินเนอร์ กับแกนนำพรรคร่วมรัฐบาล ขณะเดียวกันเมื่อย้อนสาเหตุที่ต้องรับประทานอาหารระดับแกนนำสำคัญนี้ ก็เข้าใจดีว่ารัฐบาลกำลังมีปัญหาเรื่องเสถียรภาพ เนื่องจากมีเสียงสนับสนุนลดลง หรือเกิดความไม่แน่นอนจากความขัดแย้งกับกลุ่มร้อยเอกธรรมนัส รวมไปถึงความขัดแย้งในพลังประชารัฐเอง เมื่อความเป็นเอกภาพลดลง ก็ย่อมส่งผลไปถึงความไม่มั่นคงในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ และพลังต่อรองของพลเอกประยุทธ์ก็ลดลงฮวบฮาบ โดยเฉพาะในช่วงรัฐบาลปลายเทอม ขณะที่ฝ่ายค้านและฝ่ายตรงข้ามฉวยโอกาสผสมโรงขยม จากการจองกฐินล่วงหน้าเตรียมยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจในสมัยประชุมหน้าที่จะเปิดสภาในเดือนพฤษภาคม ขณะที่พลเอกประยุทธ์ยังมีภารกิจสำคัญในการเป็นเจ้าภาพประชุมสุดยอดผู้นำกลุ่มประเทศในเขตเศรษฐกิจเอเปกในเดือนพฤศจิกายน แต่ก่อนไปถึงวาระดังกล่าวยังมีร่างกฎหมายพ่วงเข้ามาเช่น พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เป็นกฎหมายการเงินสำคัญสำหรับรัฐบาลเป็นต้น ซึ่งทั้งสองเรื่องดังกล่าวถือเป็นเรื่องสำคัญแบบชี้อนาคตเลยทีเดียว เมื่อไม่ชัวร์ก็ต้องเค้นคอถามเอาให้แน่ใจซึ่งจากวงหารือในวันดังกล่าวมีรายงานออกมาในทางเดียวกัน คือได้รับคำยืนยันจากบรรดาแกนนำพรรคร่วมรัฐบาล มั่นใจสนับสนุนแบบเต็มร้อย ยืนยันรัฐบาลอยู่จนครบวาระในปี หกหก และเมื่อสำเร็จเช็คเสียงแล้วทุกพรรคยืนยันตรงกัน ขณะที่พลังประชารัฐโดยบิ๊กป้อมก็ไม่มีปัญหา แต่สำหรับเศรษฐกิจไทยยังเป็นพรรคร่วมรัฐบาล แต่หากไม่หนุนมีเพียงร้อยเอกธรรมนัสเสียงเดียวเท่านั้น แม้ในความเป็นจริงแล้วยังเชื่อว่าคงไม่ใช่เสียงเดียวแน่สำหรับพรรคเศรษฐกิจไทยเพราะยังมีสสในกลุ่มก๊วนใกล้ชิดอีกส่วนหนึ่งแต่ขณะเดียวกันก็ทำให้เห็นภาพเคลื่อนไหวนับจากนี้ไปคือความพยายามในการแยกสลายกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสออกมาเพราะหากย้อนไปพิจารณาคำพูดของพลเอกประวิตรที่ระบุทำนองว่าพรรคเศรษฐกิจไทยเป็นพรรคของเราเองอีกทั้งที่มีพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยา คนสนิทที่ลาออกจากประธานยุทธศาสตร์พลังประชารัฐ ตามรายงานข่าวว่าเตรียมเป็นหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทย เป็นไปได้ว่ายังมีอีกกลุ่มที่สนับสนุนรัฐบาล ขณะเดียวกันในพลังประชารัฐเองมีการรายงานความเคลื่อนไหวที่ชัดเจนขึ้นว่าจะมีกลุ่มคนใกล้ชิดพลเอกประยุทธ์เข้ามามีบทบาทในพรรคมากกว่าเดิมเพื่อประกันความชัวร์นอกจากนี้ภาพทางการเมืองที่ปรากฏแล้วคือมีการสกรีนพรรคเล็กให้ชัดว่าพรรคไหนหรือคนไหนยังสนับสนุนพลเอกประยุทธ์และรัฐบาลหรืออยู่ในกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสซึ่งจากการเคลื่อนไหวตั้งวงรับประทานอาหารของกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสก็ได้เห็นความเคลื่อนไหวที่ชัดเจนว่ามีใครบ้างที่ไปทางไหน ขณะที่วันที่ สิบเจ็ด มีนาคมพลเอกประยุทธ์เปิดเกมรุกนัดรับประทานอาหารพรรคเล็กที่เหลือเพื่อให้ยืนยันท่าทีอย่างเป็นทางการอีกครั้งเป็นการแยกออกมาให้ชัดว่าใครหนุนไม่หนุนหรือใครไปทางร้อยเอกธรรมนัสจะได้เคลียร์ภาพการเคลื่อนไหวที่ปรากฏออกมา โดยเฉพาะฝ่ายพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา กับกลุ่มสามปอที่มีการตั้งวงคุยหลายรอบ เหมือนเป็นการจัดแถวเช็คชื่อ ถามให้ชัวร์ ขณะเดียวกันมีความชัดเจนอีกด้านว่ากลุ่มร้อยเอกธรรมนัสนั้นไปอีกทาง ต้องหาทางแยกสลายให้อ่อนพลัง และแน่นอนว่าในส่วนพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดในเวลานี้ยังไม่มีใครอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นนายกลาออกหรือยุบสภาในช่วงเวลานี้ เพราะยังไม่อยากเสี่ยงได้ไม่คุ้มเสีย ซึ่งลักษณะนี้จะกลายเป็นแรงผลักดันให้เกิดเอกภาพอยู่ไปครบเทอมดีกว่า ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ